แล่ๆ จ้า แล่ๆ จ้า เจ๊ตอกแตกบอก ตำหมากหุ่งเข้าครัวเอง ตำเอง กินเอง ขายเองนะจ๊ะ วันนี้มาประเดิมร้านสาวหรอย แต่ว่าตำกินเองพี่น้อง มักรสชาติ แต่ว่าคนอื่นตำนะบ่ถูกใจ ถ้าตำกินเองแล้วไคแน่ ไม่ใส่อีหยังละสู รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานพี่น้อง ใส่มะนาว แต่ว่าสิใส่มะกอก ยามนี้มีมะกอกสุก ใส่บ่หลาย ใส่หลายมันสีสันบ่ค่อยน่ากินเนาะ ใส่ปลาแดกหยังไง ปลาแดกต้มเนาะนี่
เอามาต้ม
ตำหุ่งปลาแดกที่มันแซ่บ
ตวงหอมๆ นะจ๊ะ ถ้าปลาแดกแซ่บคือตำแซ่บเนาะ ใส่ 3 ทัพพี ลืมใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศก็เฮาปลูกเองอะ กำลังเป็นหมาก บ่ต้องซื้อ ผักบุ้งก็มีนะจ๊ะ วิหอมปลาแดก ใส่แครอทนำ นี่ จักใส่อีหยังแน่ งงๆ บ่คือตำในบ้าน ใส่ผงนัว อันนี้เป็นน้ำมันพาย
ฉันใส่หลาย
<laughs> ใส่น้ำมัน น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวมันสิส้ม ใส่ทั้งน้ำมะขาม ใส่ทั้งมะเขือเทศ ใส่ทั้งมะกอก ใส่ทั้งมะนาว ซีมก่อนนะจ๊ะ แซ่บอยู่ อันนี้คืออาหารเที่ยง นี่ เรียบร้อยพี่น้อง อุ้ย แป้งนัวยังกักซ่าอยู่ มีข้าวปุ้นแล้วก็ปิ้งไก่พร้อมเนาะ ปิ้งไก่บ้าน กินกับส้มตำแซ่บๆ ปกติตำบักหุ่งขายครกละ 20 บาทพี่น้อง ถ้าตำมั่วตำซั่วตำทะเลก็อีกราคาหนึ่งนะจ๊ะ เริ่มต้นแค่ 20 บาท พรุ่งนี้ก็ได้ข่าวว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเหมาตำแจก แซ่บ เมนูอาหารเที่ยง กินกับตำบักหุ่งเนาะ ปิ้งไก่ไม้ละ 20 บาท ปิ้งไก่บ้านพี่น้อง หมูปิ้งไม้ละ 10 บาท แล้วก็จะมี
ไข่
อันนี้จะเป็นไข่ลูกเนาะ ไข่ทรงเครื่องนะหมดแล้ว ไข่ลูกก็หน่วยละ 10 บาท เบ้อเร่อเบ้อร่า แต่ว่าหม่องอื่นขายบ่ได้เด้พี่น้อง เอาไปสี่ลูกจุกๆ กินผู้เดียว เอาอันนี้ไปพร้อมนี่
ลูกชิ้น
สองไม้ เอาสี่ไม้ นี่พี่น้อง อันนี้เมนูกินผู้เดียวนะจ๊ะ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านใหม่พี่น้อง เมื่อวานนี้ขายดิบขายดี ไข่น่ะบ่เหลือ บ่เหลือหยังจักอย่างเมื่อวานนี่น่ะ ขายดีเนาะ ไปพี่น้องไปกินนำกันพี่น้องจ๋า นี่หน้าตาส้มตำพี่น้องจ๋า กินกับปิ้งไก่บ้าน ไข่ลูก แล้วก็ลูกชิ้นหนึ่งพี่น้อง นี่ เมนูอาหารเที่ยงบ่าวหมีนะจ๊ะ แซ่บๆ พี่น้อง มา มาพี่น้องจ๋า ส้มตำขนมจีน กินรอบค่ำๆ พี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเที่ยง ติบข้าวยายรวยให้กันนึ่งข้าวให้แล้ว ในเต็มติบบักใหญ่เนาะ จักสิกินหยังแต่ละมื้อ วันนี้การที่ขายอาหารก็ดีเด้ อย่างน้อยก็มีหม่องซื้อ หม่องขาย หม่องกินพี่น้อง แมงวันก็หลายโพดโพ ต่อไปก็จะเป็นเมนูคั่วแมงวัน ปิ้งไก่ ไก่บ้าน ไม้ละ 20 บาท เนาะ ส้มตำ แซ่บพี่น้อง ปิ้งไก่ใหญ่ๆ ทั้งก็ปิ้งแล้วฮ้อนๆ ไก่บ้าน หิวข้าว เมื่อเช้านี่ก็ไปกินงานผูกแขนบ่าวดาว บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ลูกค้ามาแล้วแซง
แม่ค้า หมูปิ้งค่ะ แม่ค้าเอ้ย เอาหยัง จักไม้เลย
ผักกะปลูกเองนะพี่น้อง ผักบุ้ง
เอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ย แมงวันหลายเด้ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ
ปิ้งไก่ก็มีเลยจ้า
ตำบักหุ่งต้องยุบกับข้าวปุ้นพี่น้อง เนาะ แซ่บๆ มื้อนี้เขามากินอยู่บ้าน แต่ว่าอยู่หน้าสาวหรอยเอาตำออกไปให้กินแล้ว คุยตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ขออนุญาตสีก เอามาโลด ลืมแคบหมูสัตว์ ไม่ถุงหน่อย ถุงเท่าไหร่ แคบหมูถุงละ 5 บาท ว้าย แต่มันก็กินยากแล้ว ใส่แคบหมูลงไป ตำกับกินกับหลายๆอย่างแซ่บพี่น้องเนาะ มีปิ้งไก่ มีแคบหมู ตั้งแต่แมงวัน แคบหมูกรอบๆนะจ๊ะ แต่บ้านเฮาก็เฮ็ดขายก็พอได้ขายพี่น้อง แมงวันก็หลายหลาย
โอ้ย รวยพักบุกนั่นอีกวะ เป็นจะจ่ายจะเข้มบุกอีก
ปิ้งไก่ฮะ พอดี ได้รวยปิ้งไก่ขาย
อ้าวปิ้งไผ่น้อยนะ อุ่น บ่ไหวบ่
ไก่บ้านแซ่บพี่น้อง มันจะนัว
เนี่ยไอ้ท่าไปเห็นแต่นะบ่ได้เห็นแต่ละอันนี้นะ
ตำมะฮุ่งต้องยุบกับข้าวปุ้น แซ่บ หิวข้าว กินตั้งแต่เช้า ท่านผู้ชม อยากตำทะเลแต่บ่มีทะเล มีแต่ตำบักหุ่งตำข้าวปุ้น เดี๋ยวมื้อใดตำทะเล เดี๋ยวสิพาเด็กๆมากินก่อนเนาะ กินกับแคบหมู พอดีบ่เผ็ด มื้อนี้บ่ลมพี่น้องบ่หนาวปานใด ค่อนข้างจะร้อน เจอตำบักหุ่งเข้าไปเริ่มเหือสัตว์ออกแล้ว ครับหมู ก็ขายหลายอย่างอยู่พี่น้อง มีปิ้งไก่ หมูปิ้ง ลูกชิ้น แล้วก็มีแหนมเนาะ ประเภทตำ มีไข่ทรงเครื่อง มีไข่ลูก ต่อไปคันบ่มีแนวกินก็สิมาพี้แหละ ก็บ่ได้ขายเท่านี้ ต่อไปจะมีปลาเผาพร้อม กำลังก่ออ่าง จะเอาปลานิลมาลง เวลาอยากก็ง่ายๆ พี่น้อง ปิ้งไก่ ก็คือสิแล้วข้าวแลงพี่น้อง ยายรวยนึ่งข้าวแห้งฮ้อนๆ ปิ้งไก่แล้วแซ่บอยู่ แต่เราปิ้งแล้วบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้ ปิ้งแบบบ้านๆ ปิ้งไก่บ้าน แซ่บ มีคนบอกว่าอยากให้มารีวิวร้านตำสาวหรอยเบิ่งนะ เมื่อวานนี่ก็มาพี่น้อง แต่บ่มีบ่ได้ถ่าย เมื่อวานก็แอบไปชิมอยู่ ตำเองแซ่บเอง กินอันตำหุ่ง กินกับแคบหมู กินกับขนมจีน กับปิ้งไก่คือสุดยอดแล้ว แซ่บ
เบิ่งนี่ หันออกมาหาลูกค้าค่ะ กระโดดกระดิก ไปมา เบิดไข่อยู่เด้อ สองเถื่อเลยเดี๋ยวไปเอา หันไปทางหน้าลูกค้า เหลือ 5 บาท
เดี๋ยวกินแล้วสิออกนาพี่น้อง
หลายขนาดแค่นี้ จะเป็นโกดัง ในวันนั้น น้ำตาลปี๊บนะ จะบอกว่ายังไปซื้อเลยดิ ป้าเนี่ยแถวนั้นมันแตกเตือน ปิดแล้วนะ
พี่น้องจ๋า แซ่บโพดโพ เดี๋ยวมาวันนี้กันสิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี